สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับผมอยู่กับช่องณัฐ สุรศักดิ์ ลำเพลิน Official ครับตอนนี้เขาก็เตยแล้วแล้วพี่น้องครับเตยแล้วแล้ว สวัสดีครับ <laughs>
เห็นไหมเนี่ย
หลักฐานนะ
หลักฐานนะ
เห็นนะ
ใครไปหาหมอปลา
โจ๊กข้าวเหนียวข้าวเหนียวปั้น
โจ้ข้าวเหนียวบะหมี่แหลม เขาก็ปฏิ
ใช่ไหม
ส่งพ่อส่งแม่จะมาขาดกระดกกระเดียดแถบาท
เดินทางต่อครับไปจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ้ย เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองศรีสะเกษครับ คิวงาน เข้าไปศรีสะเกษจากมือเกาะยาย
ใคร
ยาย
อะไร
เราไปศรีสะเกษกี่วันเกาะ
เรียกใครยาย
เอาเรียกคุณพี่ คุณพี่
เธอมาแต่ละคำน่ะเธอพูดจุกอกมากเลยนะ
เหรออย่าเวอร์อะไรเวอร์
น่ะ อย่างเงี้ย
กะเฮาหยอก
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
ไอโอ๊ตบ่เอ้า
แล้วก็มาเรียกเรายายอะไรก็ไม่รู้
แล้วซื้อโอ๊ตบ่ พี่เดีย
คนอื่นก็แก่กว่าเราก็มีทำไมไม่ไปเรียก
ถ้าถ้าเป็นผู้ชายแหละชื่ออีกอย่างหนึ่งแต่ผู้หญิงน่ะถ้าถ้าถ้าเป็นผู้หญิงอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะผู้ชาย
ผู้หญิงชื่อวรนุชนะ
อ่ะผู้ชายล่ะ
เยี่ย
โอ๊ย
ไม่พูดไม่พูดก็ไม่เป็นไรนะ
เออ
อันนี้ไอโอ๊ตไอจอย
ไอ้ก็
จอย
ไอ้จอยไอ้โอ๊ตป้าไอ้โอ๊ตอุ้ยตะกี้ซื้อโอ๊ตมันก็ตั้งได้แล้วบ่
ไม่ไม่โอ๊ตธรรมดานะ
โอ๊ตหยัง
แม่ตั้งให้ชื่อน้องเขาโอ๊ต
โอ
เพ้ราะว่าเราเป็นคนเกิดวันจันทร์
ย โอ
เราเป็นค้นมีเสน่ห์
ตอนเด็กๆน่ะชื่อข้าวโอ๊ตจริง
เออ
ทางไหนก็ได้ชื่อข้าวโอ๊ตแต่แต่วัยเท่านี้ชื่อชื่อข้าวเหมือนกัน
เข้าอะไร
ข้าวตับแตก
โอ้
ไม่พอโตพอโตมาขึ้นปสามปสี่แม่ให้เปลี่ยนชื่อใหม่ให้แล้ว
ชื่ออะไร
ซีรีแลก
โอ้ มีแต่โอ้ยมันจะน้ำมูนี่ล่ะ นี่ ยายสลีเลียก
เด็กๆเด็กๆชื่อข้าวโอ๊ต
เออ
นี่น้องร้านน้อยก็เหมือนกันนะ
โตมาโตมาก็ยังชื่อข้าวนะ
น้องร้านน้อยเนี่ยถ้าเขาไม่ตัดชุดร้านเจ๊เตียงน่ะ ยังไงก็ไม่น่าดูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหน้าเขามันเหมือนรถเหยียบกระป๋องเบียร์เลยอ่ะ ไปก่อนนะกลัวถูกเหยียบปาก ไปก่อน
ว่าให้ไป
เด็กๆชื่อข้าวโอ๊ตโตมาก็ชื่อข้าวเหมือนกัน
เข้าอะไร
ข้าวตอกแตก
แก่ไปล่ะ
แต่ก่อนไม่ได้ชื่อน้องร้านน้อยกาฬสินธุ์นะ
เออ
แต่ก่อนชื่อน้องร้านน้อยยางตลาด
โอ้
อ๋อร้านน้อยยางตลาดใช่ไหม
อ่ายังไม่ถึงกาฬสินธุ์ไง ค่ารถไม่พอ
ตอนนี้ก็พ่อพ่อคารถเมื่อนี้ได้ร้อยเศร้า
อะไรนะ
เมื่อนี้เต็มร้อยเศร้า พ่อพ่อ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสาบุญ
ขอสาบานว่าถ้าเกิดได้ร้อยยี่สิบขอให้เพื่อตกรถ
เอ้ยขี่รถอีปัว
เอาไอ้ยัง
อะไรนะ
พี่ปุ๊กลุกนอนแล้วเหรอ
นั่นเห็นไหมที่เรียกเราเรียกยายที่เรียกปุ๊กลุกเรียกพี่ ต้องการอะไร
เออตีปากเขาว่าเย่เวอร์เย่เวอร์เนาะเขาเออเย่เวอร์
และปุ๊กลุกอ่ะ
พี่ปุ๊กลุก
นั่นต้องการอะไรจากพี่เขาหรือเปล่า
เขาไม่ต้องการ ส สามสี่หนึ่งคอยมากมองนี่แหละอีเดียมุกเล่าคอยมากมาก ทำความเคารพพร้อมกันสามสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งอัน
อัน น้องแบม
พี่อย่ามาถอนหัวช่วยหนูเลย
ถอดหัวมาถึงถอดคอหมดเลยใช่ไหม
ป้าคือมันแต่ว่า
นี่พี่ดองนัดอัน
นี่จะใบละห้าร้อยห้าร้อยแต่ว่า
พี่ดองถ่ายเมื่อคลิปเด้อนัดนัดเฮ็ดไอ้น้องนี่ อย่าเพิ่งบอกนะแต่ว่าอันนี้ผมทำให้น้องเนี่ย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 
นี่แต่แม่แม่ให้มาตั้งแต่
มันมันมันกำลังใจ
ค่ะ ขอบคุณคุณ
กำลังใจ
แม่
กำลังใจแล้วก็มีกำลังใจใช่ไหม
แม่
กำลังใจ
อุ้ยไอ้รบกวนนึงนะถอดที่บ้านนะหายใจไม่ออก
แม่มาเสียไปเพราะอะไรเพิ่นจะ เอาให้นะนะ บ่ไปบ่บ่ไปเรียนเฮียนคนตัวลูก
มันหนูไม่ยังเล่น พี่ซีสาบะ อันนี้แม่นุชฝากมาให้น้องนะครับ
อันนี้น้องแบมนะจ๊ะน้องแบมสเตอร์รูด
หารอ โอ้
โอ้
บ้านหนูมีเกาะกลางน้ำ
ลูกสาวไม่ใหญ่เวอร์พรุ่งนี้แม่ใหญ่เวอร์จะมานั่งตรงนี้
โอ้ เออ
มีปลาตัวบักใหญ่หนึ่งเด้
ป้ายัง
อันนี้อีน้องเอิญปัญญาอ่อนนะคะ
โอ้
น้องเอิญจิตเวชขอนแก่น
โอ้ยมึงไปว่าน้องเขาตัวจิบ
เออ
นี่มาปัญญาอ่อนที่ไหนเนี่ย น้องเอิญปยอ
เออ ไกลมาก
น้องเอิญน้องเอิญคำร้อง
น้องเอ็นบึงกุยน้องเอิญเพชรบึงกุยน้องแบมเพชรบึงกุยมานะเพชรบึงกุย ต้นน้ำเพชรบึงกุยมีแต่เพชรบึงกุยหมดเลย เพชรบึงกุย แต่ว่าสองอันนะเป็นกุยกุยเพราะมันกุยมากเลย
ต้องการอะไรจากพี่เขาหรือเปล่า
ทำไมครับ
เรียกเราเรียกยาย
เออ
ที่เรียกคนอื่นเขาเรียกพี่
เออ
ยายเวอร์พี่ปุ๊กลุก
อุ้ยคอยมักเก่งส่งแล้วจะมาเท่จะมาเด็กแนวให้โอ้ยคุณพี่เวอร์
เรียกไม่เต็มใจไม่ต้องมาเรียก
เอา
นี่นี่ได้แล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว หอมดอก ลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน เขา
มื้อนี้สิไปศรีสะเกษ ไปยังไง ไม่ได้ไปเหรอ มีงานบ่
คิดอยู่ว่าสิกลับค่ายบ่ จะไปนำนี่ล่ะอ้าย
เก็บของเสร็จยัง
มันจะไปจั่งใดอ่ะ
ยัง ไปเก็บให้หน่อย ช้าจัง โอ้ยก็เนี่ยมันเต้ยลากระทันหันไง
เฮ้ย
นี่กำลังไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อยู่ที่ไหนอ่ะ มีคนเฝ้าเฝ้าเฮ้ออย่าเพิ่งเฝ้าเด้อ เจ็บหัวจัง สิไปกิน จะไปกินอันนั้นเอ้าจุบแล้วเหรอ จะไปกินทุเรียนภูเขาไฟเหรอศรีสะเกษอ่ะ
ยังไม่ออกมันยังไม่สุก
เอ้าเหรอ เอ้ามันก็บอก
เมษาหนุน
เอ้า มันมียามออกอยู่บ่
มีมันกำลังอ่อนอยู่
เอ้ามันบอกพร้อมกันบ่
โบโบ
เพราะจะเกิดมาโอ้
มันจะออกหุ่น
ย
ของอยู่
มันไกลโพดพ่อ
<coughs> จักหน้อยนี่ล่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้กินแล้ว
อยากกิน เอาพ่ออยู่ศรีสะเกษบ่เนี่ย ว่าแล้วว่าศรีสะเกษ
พอยุคโค้งเจียม
สาวคงเจียมือนี้น้ำตาเอา
ยืนเทิงฟ้าเบิดแหง
บ้านพ่อมีอันนั้นบ่ทุเรียนทุเรียนอันภูเขาไฟ
มีคนระเบิด
ทุเรียนระเบิด
ไม่คนผู้เดียวกันอยู่บ่นี่
ฮะ
เยอะไหมเยอะแล้วเยอะ
มันคนผู้เดียวกันอยู่บอกก็คลิปบางหนึ่ง
เริ่มเยอะแล้วไหม
เฮ้ย คนละคนคนละคนตัว อันนั้นเป็นน้องสาวอันนั้นเป็นน้องสาวนัดนี่แหละเพิ่นสิมาสมัครเป็นนักร้องตัวตอนเนี้ย
โอ้
เพิ่นบ่พ้อบ่ตัวเพิ่นเลยกลับไปเลย ก็เลยใส่วิกกลับไปเลยแม่น
เอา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 
เอาโอ้อย่างคือดับดอกจังไสจังซั่น
อันมันตัด
แต่ คนละคนคนละคน
ว่า เราคนมันบ่นี่ เออแต่ว่าอีนั่นมันบอกตาสีม่วงแต่เบิ่งดูมันมีอยู่บ่
อันนี้เป็นสีเขียวเหรอมันมันโดนไปมันก็เลยกลายเป็นสีเขียว
โอ้มันเยอะ
เออเออ มันหนี
โอ้มันเซ็ตตัวมันเซ็ตตัวเออ
มันเซโตมันเซโตมันก็แบบ ไปขอมือเจ้าในสันโอ้ยตาโอ้ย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 
เนี่ย
ตาคมมันบาด
เนี่ย
ลาอย่าปากเตะนะ
ตาคมมันบาดมึง
เออเอาอีก เออ เออ
มือตอนนี้เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยกินเสียดขี้ดินเขาตา กระโดดเตะสองขาโชว์ไปเลยทำไมอ่ะ
ขายาวทำไมล่ะ
เออใครจะแคร์
เออ
ขายาวทำไมล่ะ
เออ
เออขายาวทำไมล่ะ
ใครจะแคร์
เออเอกเอกเออโป๊ะ
ก็สูงร้อยหก
เอา
เออ
สิบอะใครจะแคร์
เอาทำไมมันไม่ได้มันไม่ได้โดดมา
ทำไมล่ะ มึงเก่งเหรอ
ก็ขั้นเขียวโอ้ย
เอาไปด้วยนะเตะไปด้วยนะเมื่อกี้มันขึ้นไปโดดขึ้นเขา
โอ้
งวดได้ป่ะ เอาตีกันแล้ว
ยัง ขอดูแค่เอกอยากอยากดูอยากดูอยากตรวจช่องเอกว่ามีทั้งหมดกี่ร้อยสี่สิบห้าซี่เหรอ
แถวยังไม่หน่อยสี่สิบห้าสี่
ยังมาถ่วงกูเด้อกันนี่
โอ้ย
โอ้ย
อย่ามา
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่
อย่า
เป็นซ้ำนี่ละ
อย่ามาทวงกูเด้ออันทวงว่าปากมีจักซี่ซี่นี่อย่ามาทวงเด้อ
เนี่ย มีแท็กซี่
โอ
มีแท็ก้ซี่
จ้ะ อ่ะ อ่ะ
อ่ะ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 
อ่ะ อ่ะ
อะไรอะไร
อ่ะ
นี่เปล่านะ
อ่ะ
มันสิเตะกูแล้วมันสิเตะกูแล้ว
อ่ะ
เออไอ้เขาจะบอกให้คอยเปิดประสบการณ์ใหม่มือนี่ตั้งแต่ตั้งแต่คอยเป็นหมอลำมาตั้งแต่เปิดวงมาขอท่านได้เคยขี่กลางท้องนาโอ้ยขอไฟไปหน่อยท่านเคยได้เขาห้องน้ำกลางท้องนาเทียเป็นเทียแม่นเป็นเทียแรกเพราะว่าเอก
เออ ห้องน้ำอะไรอะไร
เอา
เอก
เริ่มที่ข่อยก่อน ก่อนเริ่มที่นายสุรศักดิ์
เออ เออ
พี่น้อง
เออ
ก็แบบว่า มาหองานนอนเลยแบบ
เออ
โอ้ย
โป๊ะไปเลย
ปวดท้องแห้งเหมือนที่นี่
เออ
ก็เลยถามคนก็เลยถามคนหอดก่อนมาก่อนเลยถามน้องแบมเลยว่าน้องแบมห้องน้ำอยู่ไหน มอมี่ได้จ้าน้องแบมว่าวันที่นี่
ต้องไปปั้มมาสั่น
ก็เลยว่าแต่มันมีปตทอยู่ก็เลยว่านี่พี่ดังขี่พานก็เห็นอยู่ไกลเติบอยู่นะ
เออ
เลยย่างออกไปซองขางหานเบิ้งแม่เห็นแต่ป้ายไฟทั้งเทิงยังบ่เห็น
เออ
ก็เลยว่าโอเคน่าจะห้องน้ำลอยไล่แล้วล่ะ
เจอกัน
เจอกันเลยวันที่นี่ กระขวบไปกันแค่นึงแล้วก็ไปนางโมลงปุ๊บเออ
ใกล้โพด
วันที่นี่ ก็เลยส่งรูปไปนางสุรศักดิ์เบิ่งว่างงงงสุดๆอันนี้แบบห้องน้ำลอยไล่
เออ
มาแล้วแล้วโทรไปถ่ายรูปห้องแหม
ใช่ป่ะ พอจะตีปุ๊บข่อยฟาวแลนปั๊บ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 เลยข่อยซุ่มมาครั้งเลยที่ต้นนั้นกำลังหันหน้าไปข้างหลังสิละ
เออ ไม่มีการไปยืนหัวเขาอยู่กลางทงอีก
เออนั่นนะมาแกล้งมูแล้วเราไม่เคยเห็นไงเราไม่เคยเห็นแล้วพอจะไปล่อเขาปุ๊บปะนี่
เออ
เจ้าของปวด
บาปกรรมมันตามท่าน
เออ
บาปกับมาตามถ้าไม่ไปจากไหน
เออ
เมียน
เวรกรรมมันมีจริง
ประมาณสิบนาทีต่อมาข่อยปวดท้อง
<laughs>
คนเลยอ้าวเวทกรรมตามข่อยแล้ววันนี้เขาเรียกว่าเอาเอาว่าครั้งครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเขาเป็นหมอลำเออประสบการณ์เราต้องครั้งหนึ่งข่อยก็เรียก
ประสบการณ์
เออ
ขาไปปุ๊บแต่วันนี้มันไปขั้นแท้เลย วะ
ไปพ่อขี้เอง
ข่อยไป
บอ สงสัยมันหยานพ่อของ
เออ
มันหยานพ่อของข่อย
เออ
เออ
กูว่า
มันขอบแบบมันแค่สอง
ข่อยเห็นมันซื้อนี่แหละข่อยมันข่อยเห็นมันนั่งอยู่สิเนี่ยข่อยเรียกย่างอ้อยหมดเลยข่อยยันเหยียบมันเขาเลยขาไปขั้นแท้สองยันคนมอง เขาเลยไปครั้งในชีวิตแบบแต่ว่าจริงๆอ่ะมัน มันสบายมากนะมันโล่งมากนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าคอเรามันจะเคล็ดหน่อยเพราะมันหันตลอดเลยไงไผมาไผมาใช่ไผมาแต่ว่ามันกลิ่นมันจะอบอวนนะ
ระแวง
แค่จะอยู่สิเด้แค่จะแบบว่า
เออเออเออ
เออเออเออ นั่นสิบอก
เออ
ก็คือนั่งไปก็คือแบบออกกำลังกายไปเลยเลย
เออพี่เดีย
บอ สรุปแล้วนั่งอยู่นี่ยืนอยู่นี่สามคนก็คือขี่กลางแท่นท่าแล้วมาเบิดทุกคน
แมน อัน
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวประสบการณ์ไปมีลูกผลมา
เออ
กูกับมันนี่คือกัน
เออ
มันเป็นกูเหยียบขี่บางนั้นหรอมาสู
ไปทันแท้ไปกันแท้ไหนมา
กูไปขั้นเทสสอง
โอ้ยทันแท้คอยตั้งนั่นน่ะ เฮ้ยระวังเด้อมันอยู่มอนี่เด้
กูก็ไปมาๆคือกันมันแม่นหรอบ่
โอ้ย
อ่ะเจอไหนเด้อ
มึงเอามึงเอาที่ชั่วโปะไว้อยู่บ่
เอาโป้ไว้
เออบ่เห็นบ่มี
เอาแต่โอ้ย
สงสัยเขาเตะแล้ว กูก็
เออโอ้ย
คอยไปผู้เดียวคอยกันเทศหนึ่ง
เลยเหยียบ อุ้ย มันแมนอีหลี
ของข่อยมันจะเป็นของข่อยมันจะเป็นสีชมพูได้อ่ะของข่อยมันจะเป็นสีชมพูได้ข่อยกินแครอทไป
นั่น โอ
เอ้ยเอาไว้ข่อยกินฮอทด้อกไปมันเป็นสีชมพู
สีชมพูกินแค่หลอด
<laughs> ช็อตฟิลบอเปลี่ยนไม้บอสีชมพูของข่อยมันจะเป็นสีเขียวด้วยข่อยกินผักกวางตุ้งเข้าไป
ข่อยว่าสีสมเนี่ย
อุ้ย
กินยังไป
มึงกูกลัวอุ้ยแต่ว่าไม่เจอโชคดีสงสัยเขาเตะทิชชู่ออกแล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยว แล้วเราทำไมเราต้องมาพูดอย่างนี้กันด้วย
ทำไมถึงชุลมุนอะไรกัน ไม่ มันเป็นการเปิดประสบการณ์กัน
โอเคพี่น้องเนี่ยขออนุญาตเก็บชุดก่อนเด้อเปลี่ยนชุดครับพี่น้องครับลงมาเทเปลี่ยนชุดดูโอเค ก็ถือว่าเป็นความสุขเป็นความมวลตอนเตยล่าละกันพี่น้องครับรับชมคลิปต่อไปครับผมสวัสดีทุกคนครับ